สวัสดีค่ะแม่นกค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่นกค่ะในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคลิปนี้เป็นคลิปที่สองเนาะคุณแม่เนาะที่มาตามคุณแม่เป็นความฝันที่สองค่ะของงวดนี้ คุณแม่ว่าฝันแล้วว่าสันฝันได้จักมือคุณแม่
ห่วยพันได้สองมือแล้วเนาะ
สองมือแล้วเนาะ
ถาบ่มาจักเถื่อเว้ย
โอ้ถาบ่มาจักเทือเพิ่นว่าค่ะ
<laughs> ถามือกล่องบ่มาจักเถื่อ
ค่ะอ่ะเว้าสู่ฟังในคุณแม่ฝันจังไดนอ
ใหญ่พันว่ายางเพื่อนนายกเก่านี่นะเฮือน พญายม่นหูอยู่บ่เฮือนพญายวางนั่น
อ๋อค่ะ
บานนี่ยายก็ไปเล่นน้ำเพลิน เล่นไปเล่นมา ยายพึ่งแล้วหนีบไก่ ขาไก่เดี๋ยวนี้สักคนเลย ปิ่งนะมีสองตู้หนีไว้โป้งไว้ไก่บนโลกคนได้สิปิ่งเลย
ค่ะ
บ้านนี้อัน ไม่ไงนกนี่เจ้าเด้อขยะสองถุงเอาไปเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้ไก่ยายตัวหนึ่งผูกขาติดไว้เพิ่นยานมันแล่นหนี้เพิ่นเอามาให้เฮาไก่นั่น
ค่ะ
บ้านนี้ก็โอ้ยได้ขยะเดี๋ยวกูสิเมื่อก็เด้อพึ่งตัวว่า มาย่างมันทางเห็นมันยายติดเอา ยานางตั้มในตารางเหล่าบาด ตั้มยังเลยเว้ยน่ะ คือเอาไปตั้มในตารางเหล่า เพิ่นก็บ่ปากเฮาก็ย่างกายมาเลย กายมาเฮือนเจ้าของไปละ
ค่ะ
บาดว่ามันหมกหัวขาเจ้าของเต็มข้างเฮือนเนาะมาเด็กหนอนเก็บกองไว้กองไว้ ในนี้ละโป้งมันในนี้ละบักขวดขานั่นมันติดคือดำดำมันเนื้อดำเนื้อแดงมันเอาวางไว้กองจุนพูนมึงเป็นหยังจะมาปิดหัวขาไม่ไงมึงกินให้หมดนะ มึงกินให้หมดมึงเจ็บเฮาศูนย์แห้ง
ค่ะ
จื้ออะไรเด็กหน่อยอัน หลานลองซ่านผู้หนึ่ง กับลูกอีจ้อผู้หนึ่ง แล้วก็ลูกหลานแม่ร้อยผู้หนึ่งจื้อได้สามคนมาหาคนเล็กหน่อยนั่น
อืม
มันได้รักกูสิขาคนว่ะ อุ้ยศูนย์อะไรมาหากูหัวขากองไว้
ค่ะ
บานนี้ บักตุย บักอดหน่อยลุยอึงเอาเงินมาให้เฮามิตรใบหาลอย
อืม
เอาไม่ไงอยู่นะคอยจะมาให้เจ้ากินเนื้อย่างคนนะ
โอ้
มาจะได้ล่ะเงินคือเงินป้อมเหรอวะเอามาให้ไม่ไงจังไดล่ะ เอาเอารถเอารถเอาไปกินเนื้อย่างอีแม่ให้ อันคอยมาให้เจ้าคนวะ ไม่ใช่จอยร้านคนเอ้าปิ่งไก่มาเฮาบานบักหลายปิ่งไก่
อืม โอ้
หอบมาซ้ำผีเว้ย เอ้ายายอ้วนเอาปิ่งไก่มาให้โตคนอุ้ยคือมาให้คอยลาเทไม่ไง เจ้าเอาไปกินบ่จะมาให้โตคนวะ ยายจอยนี่ละนี่ไก่กันเพิ่นยังมีชีวิตอยู่
ค่ะ อืม
ม่วนพันเห็นหนึ่งหนังเล็กยังมีชีวิตอยู่
ค่ะ
เฮากันปวดเหี่ยวก็หูเมื่อแล้วบัดลุกไปเหี่ยวบานอุ้ยว่ะยายเจ้ากูฝันว่ายายเจ้าปิ้งไก่มาให้กูตัวนี่ว่ะ
อืม
ปิ้งไก่ทำไมอีแปงเฮ็ดน่ะฮุบมาซ้ำพี่
ค่ะ
อู้จะได้ กินหมดมีจ้อจะเอาเมื่อแน่จะเอามาให้ขอหลายมาให้ขอสองปิ้งก็บ่บ่เอาหมดโตเอาหมดเพิ่นว่า
โอ้ยัดเยียดให้เบิดเลย
เออ เฮาบ่เอาดอก
ในความฝันได้กินบ่บัดนี้
บ่ทันได้กินแล้วหมอเฮ็ดอีหยังอีหยัง
อืม แต่ว่าหันได้รับเอานำเพิ่น
เออก็เอาไว้เด้อเพิ่นบ่เอาเมื่อ
โอ้
ว่าเฮ็ดหยังแหละสิกิน
อืม เงินนั่นก็ได้เอาแม่นบ่
เอาแล้วหับเอาติล่ะยันบ่เอา
เห็นเป็นใบห้าร้อยบ่คุณแม่
ยันเขาบ่เอาเสียใจหรือเอาก็เห็นแล้วล่ะ
อืม เห็นเป็น
ฟื้อเบิ่งยังคือเงินปลอมตัวว่า
แต่ว่าหันเห็นเป็นห้าห้าร้อยแม่นบ่
เออ เออเห็นใบหาร้อยทั้งสามใบ
จักใบคุณแม่
สาม
สามใบ
เฮาก็ฟื้อเบิ่ง
โอ้
มาคิดเบิ่งล่ะวะกูศูนย์เองหน่อยกูนั้นมันหาศูนย์บ่แม่นอีแปงเฮาว่า
บ่แม่นสิ
ศูนย์ขนาดวะ ให้ตุกแปะเบิ่ง
บ่แม่นสิศูนย์ห้าสามบ่ เพราะว่ามันสามใบ
ทัก ทางเก่าก็สิมาอยู่จัก
หรือว่าสาม ศูนย์ห้าหรือสามห้าศูนย์ก็เป็นได้
นี่ละม่วนนี่ละ
เลขสามตัวนี่ต้องตัดกลับหมุนเอา
มันหูเมื่อแล้วปวดเหี่ยวเจ็บท้องเว้ย ลุกไปเหี่ยวตัวอู้
อืม
ฝันตัวนี่ว่าฝันไม่เจอปิ้งไก่มาให้นึกว่าผู้เดียวเจ้าของก็ตัวเงินมาให้ตัวว่า
ค่ะ
จะไหนเอาเงินมาให้แม่ไปกินเนื้อย่างแม่บอกให้เอามาให้เจ้าไปกินเนื้อย่างหมดวะ
อืม
ก็ได้เอาหับเอาอยู่
ค่ะ ถือว่าเป็นฝันดีค่ะท่านผู้ชม คุณแม่นี่ มักหมานถ้าฝันว่าได้กินได้นั่นได้นี่เลขมากเข่าเนาะค่ะ คืองวดที่ผ่านมา ออกงวดก่อนเนาะคุณแม่เนาะ ออกเลขอายุของคุณแม่เนาะค่ะหกห้า หกห้าห้าหกเนาะค่ะ อายุคุณแม่หกสิบห้าปีเนาะก็เข้าตรงๆเลยเพราะว่างวดก้อนน่ะเลขออกหกหกห้าเนาะคุณแม่เนาะเลขสามตัวบน กับเขาของคุณแม่แล้วงวดว่าหันนี่ คุณแม่ให้มา
แต่
สองศูนย์ศูนย์
ฝันเห็นกระปูเอาหรือว่าฝันเห็นกระปูตัวเอาเหรอเนาะ
กระปูเอาแล้วค่ะคลิปแรกเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาคุณแม่ให้สองศูนย์ศูนย์ราคาทานเนาะ ผู้เฒ่าบอกราคาทานกับเขาของคุณแม่ค่ะศูนย์ศูนย์เนาะค่ะเลขกลางค่ะแล้วงวดนี้ถ้าเข้าอีกนี่สิเป็นงวดที่สามค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มาของคุณแม่เนาะตัวเลขที่คุณแม่สิให้บัดนี้เลขสามตัวขอเลขสามตัวก่อนคุณแม่สิให้ตัวใด
สามหาศูนย์บ่ ยายก็มักอยู่หาศูนย์นี่
สามห้าศูนย์เนาะ สองตัวเดี๋ยวบัดนี้
สองตัวก็หาศูนย์
สองตัวกับหาศูนย์ตัดกลับหมุนเอาในหัน
เออแล้วแต่ศูนย์ศูนย์ก็ว่าได้หาศูนย์ก็ว่าได้แล้วแต่มัก
เพราะว่าเงินห้าร้อยเนาะเพราะว่าเงินห้าร้อยก็อย่าลืมหาศูนย์ศูนย์นำเนาะเพราะว่างวดว่างหันออกแล้วศูนย์ศูนย์บ่แน่อาจสิมาบนห้าศูนย์ศูนย์ก็เป็นได้ค่ะท่านผู้ชมเป็นได้ทุกอย่างเนาะค่ะ
เออ อืม ว่า
กกบ่มีหากหมากบ่มีใบไปได้ทุกอย่างเพิ่นว่าค่ะ
อืม
ถ้าให้ตีเอาจากปิ้งไก่ล่ะบัดนี้
เก่าแล้วเก่าแล้วล่ะ
เพราะว่าผู้เฒ่าเอาปิ้งไก่มาให้แม่นบ่
อีพึ่งร้านอีพึ่งอีพึ่ง
อ๋อหลาน
ลูกนายกเก่านั่นล่ะ
อืมหลาน
ตีเป็นอัน เก่าซองแล้ว คือว่า
เป็นหยังคือว่าเก้าสอง
เนาะ หนีบไก่สองตัวนี่ปีงก็มาให้ยายตัวหนึ่งนะ
อืม
หนึ่ง สองก็ว่าได้เก่าสองก็ว่าได้ไก่ตัวหนึ่งมาให้ยายก็ตีเป็นเก่าสิดา
ค่ะ
ก็ตีเป็นสิบสองก็ได้
เพิ่นเอาไก่มาให้ตัวหนึ่งบ่คุณแม่
ผูกขาไว้เนี่ยมันต้นสองตัวปิ่งนี่ไว้ ย่างจะปิ่งไก่ค่ะอันคนบ่ล่นบ่เล่นเลยตัว
โอ
เอ้าไม่ไงนกพระเจ้าเอาตัวหนึ่งไปคนน่ะ
้
ก็เพิ่นให้ขยะสองถุงนี่ขยะเจ้าเอาเมื่อเด้อคนน่ะเอาไปคนน่ะ
อืม
กูสิเมื่อก็ได้สันพึ่งกูย่านไก่หลุดเฮาว่า
ค่ะ คุณแม่ก็ได้เอานำ
เอาขยะเมื่อนำเอามาแล้วละไก่น่ะ
อืม ไก่ก็เอาให้ปิ้งไก่ก็เอาให้
บ่ให้โตมัน
เอาให้เป็นโต
เออโตปิ่งเพิ่นบ่ว่าจังไดเพิ่นเอาไว้แตปิ่งหากว่าบ่ลกคนยังว่าขาว่าก็หนีไปเลยตกไงได้ไก่น่ะ
อืม เอาไก่เป็นโตให้คุณแม่
เออ
ขนก็บ่ดก
ยังเป็นอยู่ได้เพิ่นให้เฮา
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาหยังหนีบไว้
แล้วมีหีบแล้วนี่ไว้ไก่เพิ่นสิเอาสองตัว เพิ่นหนีบไก่เพิ่นไว้อีพึ่ง
อืม อีกตัวหนึ่งเอาให้คุณแม่
เอออีกตัวหนึ่งเอาให้ยายผูกขาติดกันไว้
ไก่ทั้งเบิดมีจักตัว
สาม
โอ้ไก่ทั้งเบิดมีสามตัว
นี่ นี่มีหีบสองมาให้เฮาตัวหนึ่ง
อืม ไก่ทั้งเบิดมีสามตัวค่ะท่านผู้ชม อยู่ในมีหีบมีสองตัว เอาให้คุณแม่ตัวหนึ่งบ่ทันขาอยู่
ตายแล้วล่ะตัวเพิ่นหนีบไว้นะ
อืม แต่ว่าเอามาให้คุณแม่นี่ยังเป็นอยู่
เออ เป็นเพิ่นก็ผูกขาติดกันไว้จังซี่เฮาก็หิวมา
อืม ค่ะ ค่ะ เป็นแนวทางของคุณแม่เนาะค่ะ เลขสองตัวนี่คุณแม่ให้เก้าสองมันบอกคุณแม่ เก้าสอง เลขสามตัวนี่ให้ สามห้าศูนย์มันบอกคะ
อืม
เลขสามตัวคุณแม่ให้สามห้าศูนย์ก็ตัดกลับหมุนเอา
จักสิลางจักสิบ่นล่ะเห็นมีติดตามยีนางในตารางเหล่ายามมันทาง
ค่ะ
บ่ลางก็บ่นล่ะเนาะตามที่ตารางเหล่า
ค่ะ อ่ะ คุณแม่ให้มาเลขสามตัวคุ้มหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็สองตัวอีกคุ้มหนึ่ง เป็นแนวทางของแม่นกค่ะ ในงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมสิตีแตกต่างจากคุณแม่ก็สามารถตีได้คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะ
อืม
พูดคุยกันว่าความฝันของแม่นกนี่ เพิ่นฝันแบบนี้ตัวเลขของเพิ่นนี่สิเป็นตัวไหนเนาะค่ะ ตีซอยกันค่ะ แต่ว่าแม่นกก็ตีให้แล้วเนาะค่ะ
อืม
ถ้าบ่มักก็ตีเพิ่มได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่บ่
มีซ้ำนี่เนาะค่ะ ขอบคุณแม่นกหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นกค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะแม่นกนี่เพิ่นฝันเป็นคลิปที่สองค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่า มีคนเนาะค่ะ เอาไก่มาให้แล้วก็เอาเงินมาให้พร้อมเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันนี่ เพิ่นฝันว่าคนหูจักนี่ เอาเงินมาให้เพิ่นใบห้าร้อยทั้งเบิดสามใบเพิ่นว่าค่ะ คุณแม่นี่ก็ได้รับเอานำเนาะค่ะในความฝัน แล้วก็มาฝันว่า มีคนนี่เอาไก่มาให้เพิ่นไก่ทั้งเบิดสามตัวเพิ่นว่า เอาไก่นี่มาให้คุณแม่นี่โตวหนึ่งเพิ่นว่ายังเป็นๆอยู่ผูกขาใส่กันไว้บ่ทันดกขนเพิ่นว่า แล้วเขาเจ้านี่ ก็เอาไก่อีกสองตัวนี่ ปิ้งใส่หมี่หีบเพิ่นว่า ก็คือไก่นี่ได้เสียชีวิตแล้วเนาะค่ะแล้วก็ปิ้งใส่หมี่หีบแบบคาขนเลยเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยตีตัวเลขให้เนาะค่ะ ตัวเลขที่เพิ่นตีให้ก็คือสามห้าศูนย์ค่ะเลขตีจากฝัน เงินสามใบตีเป็นสามเพิ่นว่า แล้วก็ใบห้าร้อยเพิ่นก็เลยตัดมาใส่เป็นห้าศูนย์เนาะค่ะ เลขสามตัวสามห้าศูนย์เพิ่นให้มาค่ะ แล้วก็ห้าศูนย์ตัดออกมาจากห้าร้อยเนาะค่ะ เลขห้าศูนย์เลขสองตัวตีจากฝันหนึ่งสองนี่ เพิ่นก็ตีจากฝันคือกัน เพิ่นว่าไก่นี่มีทั้งเบิดสามตัวเพิ่นว่า เขาให้เพิ่นมาตัวหนึ่งตีเป็นหนึ่งเพิ่นว่าเขาจงไว้สองตัวตีเป็นสองเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็นหนึ่งสองเนาะค่ะ แล้วก็เก้าสองนี่เป็นเลขตีจากฝันคือกันไก่เป็นเก้าเพิ่นว่า เขาให้เอาใส่หมีหีบเพิ่นเห็นใส่ในหมีหีบไว้นี่ เขาหนีบใส่หมีหีบเดียวกัน แต่ว่าไก่สองตัวเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยตีเป็นสองเนาะค่ะ ก็เลยให้เป็นเก้าสองค่ะเลขสองตัวตีจากฝัน แล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์หรือว่าห้าร้อยเนาะค่ะ เป็นจำนวนเงินที่คนเอามาให้เพิ่นเนาะค่ะ ใบห้าร้อยเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยให้ห้าศูนย์ศูนย์นำเนาะค่ะ ติดไว้เลขสามตัวค่ะ ส่วนหกห้านี่เป็นอายุของแม่นกเองค่ะแม่นกอายุหกสิบห้าปีเนาะค่ะ เพราะว่าคุณแม่นี่ฝันว่ามีแต่คนเอาของมาให้เนาะค่ะ เอาไก่มาให้แน่ เอาเงินมาให้แน่เนาะค่ะ ถือว่าเป็นฝันดี ติดอายุเพิ่นไว้นำค่ะเทื่อเลขเขาอายุอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นกค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุขคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ